ท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับก็ได้เข้าไปตรวจสอบซึ่งก็ต้องบอกว่าทางปางเนี่ยเขาได้ไปขออนุญาตนะฮะมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องนะครับแต่เรื่องของมาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐาน
ค่ะ อืม
จี เอ พีของของทางกระทรวงเกษตรนะครับอันนี้อยู่ในระหว่างการที่ขอใบรับรอง
ค่ะ อา หมายถึงว่าที่ผ่านมายังไม่เคยได้ใบรับรองเลยเหรอคะ?
ใช่ครับทีนี้เราก็ได้ถามไม่ไม่ได้ใบรับรองแล้วเปิดเปิดเป็นปางช้างอย่างเงี้ยได้อย่างไรนะฮะทีนี้ก็ปรากฏว่าในข้อกฎหมายเนี่ยมันเพิ่งจะบังคับใช้ในเรื่องของการขอใบรับรองเนี่ยเมื่อวันที่
โอ้มานานแล้วอะ เออ อ๋อ
สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมา
อืม
ใครที่ยื่นเข้าไปแล้วเนี่ยก็มีเวลาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพื่อที่จะได้รับใบอนุญาตต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนกันทั่วทั้งประเทศ
อา ค่ะ
นะครับซึ่งปางเนี่ยเขาได้ยื่นเข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าไอ้วันที่เขาจะนัดเข้าไปตรวจมาตรฐานต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
เขานัดไปวันที่ห้าตุลาซึ่งมันพอดีเกิดเหตุเรื่องของน้ำท่วมพอดี
อา
มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจได้ซึ่งก็ได้ฝากเรื่องทางทางกรมปศุสัตว์ว่าหลังจากที่เข้าสู่ภาวะปกตินะครับทางปางเนี่ยเขามีการปรับปรุงปางปรับปรุงสถานที่อะไรเพื่อที่จะให้มันได้มาตรฐานแล้วเนี่ยก็ต้องรีบเข้าไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
อืม
ครับ
กรณีเรื่องไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของสัตว์ค่ะ ที่บอกว่า เออ โยกย้ายอพยพไม่ทัน ก็เลยทำให้ช้างล้มไป สอง เชือก
ในประเด็นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางเจ้าของปางเนี่ยไม่ได้มาตอบก็เลยไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมทั้งๆที่มีการประกาศออกมาแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบกว่าช่วงสิ้นเดือนกันยานะครับปางอื่นเนี่ยเขาก็ขยับกันหมดทางท่านนายอำเภอเนี่ยก็บอกว่าเขาเองเนี่ยก็ไปที่ปาง
อืม อืม อืม
นะครับในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุเพราะรู้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็ได้ไปไปช่วยพยายามในการย้ายแต่ว่ามันไม่ทันเหตุการณ์ซะแล้ว
อืม
นะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์สูญเสียทั้งหมดแต่เหตุผลว่าทำไมด้วยเหตุใดแล้วก็ข่าวที่บอกว่าในวันที่เท่าไหร่วันที่สองวันที่สามเนี่ย
เออ
ยังมีเปิดทัวร์
ยังรับทัวร์อืม
อยู่เลยเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเจ้าตัวเขาไม่มาเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไร
อืม
ทางปางเนี่ยนะครับทางสรรพากรเนี่ยให้ข้อมูลว่าทางปางเองเนี่ยมูลนิธิเองเนี่ยครับเขามีเหมือนกับว่าเป็นจดบริษัท
อืม อืม
ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีมีความเกี่ยวโยงกับทางมูลนิธินะครับผมก็ถามว่ามันเกี่ยวโยงยังไงก็บอกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับกรรมการผู้ถือหุ้นเนี่ยเหมือนโยงกันอยู่
หมายถึงมันไขว้กันอยู่ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
มันมันใกล้กันอยู่นะครับก็เข้าใจว่าเอาแล้วบริษัทเอกชนเนี่ยเขาทำอะไรนะก็มันก็มีเขาบริษัทเอกชนส่วนใหญ่ก็มีรายได้
อืม ค่ะ
จากการขายนักท่องเที่ยวในการทัวร์นะครับ
อืม
เราก็ถามเป็นประเด็นไปว่าเอาแล้วรายได้ของมูลนิธิล่ะมาจากไหนนะครับรายได้ของมูลนิธิเนี่ยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมาจากเงินบริจาค
อืม ทีนี้ใน ในแง่ของมูลนิธิที่แบบว่าชื่อนะไปพันกับการทำธุรกิจ แล้วมันเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย มัน <chuckles> มัน มันทำได้เหรอคะ แล้วในทางกฎหมายเนี่ยมันจะมีการดู ดูแลตรงส่วนนี้ยังไง มันกลายเป็นว่าธุรกิจกับมูลนิธิมันแยกกันไม่ออกหรือเปล่า?
ครับ
ค่ะ
ครับขอโทษทีชื่อชื่อของมูลนิธิเชื่อมโยงกับ
ค่ะ คือชื่อของคนที่เป็นกรรมการใช่ไหมคะ ของมูลนิธิเชื่อมโยงกับตัวธุรกิจอย่างที่ทางคุณกรวีเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนาะ คำถามของดิฉันก็คือว่า เฮ้ย มันแบบระหว่างธุรกิจกับมูลนิธิอะ มันแทบจะ แยกกันไม่ออกเนี่ย มันใช่เหรอ มันถูกหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย
นี่แหละครับเป็นประเด็นที่ทางกรรมาธิการเองก็ตั้งประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับว่าอ้าวแล้วมูลนิธิเนี่ยรายได้เขามาจากเงินบริจาคของประชาชนจากทั้งภายในจะในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยเขาบริจาคมาเพราะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาสงสารช้าง
อืม อืม อืม
และเขาอยากเอาเงินเนี่ยเอามาให้ช้างให้ช้างเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
เออนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเขาเอาปางนั้นซึ่งเป็นมูลนิธิรับเงินบริจาคมามาแสวงหาประโยชน์นะครับเหมือนมาให้เอกชนเนี่ยซึ่งเอกชน ไอ E E P
ENP ค่ะ
E N P เนี่ยนะครับเป็นบริษัทเอกชน
อืม
นะฮะแต่ข้อมูลที่เราได้รับนะครับซึ่งเนื่องจากเจ้าของไม่ได้มาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับก็คือเขาก็ไปขายทัวร์นะฮะมีรายได้จากการทำธุรกิจในนามของบริษัท
อืม อืม
นะครับแต่เอามาดูช้างเอามาใช้ทรัพย์สินและก็พื้นที่เนี้ยในบริเวณของมูลนิธิ
อืม
นะครับซึ่งในประเด็นเนี้ยก็ได้ถามท่านนายอำเภอไปว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยมันมีผลประโยชน์ที่มันซ้อนกันเอาทรัพย์สินเอาช้างของมูลนิธิไปหาประโยชน์ให้กับบริษัทหรือเปล่า
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นฝากที่ท่านนายอำเภอเนี่ยจะต้องไปติดตามต่อนะครับเพราะมันก็จะปรากฏอยู่ในบัญชีรายรับรายจ่าย
อ๋อ
ของมูลนิธิถ้าหากว่าเขารับแต่เงินบริจาคอย่างเดียวแต่ไอรายได้ที่บริษัทเอกชนเนี่ยไปแสวงหาประโยชน์จากการใช้มูลนิธิก็คือพื้นที่ปางช้างตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้แบ่งรายได้อะไรเอามาให้มูลนิธิเลยเนี่ย
อืม
ก็ต้องเกิดคำถามว่าแล้วทำแบบนี้มันได้ไหมนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางนายอำเภอที่ต้องไปสืบหาข้อเท็จจริงต่อไป
ค่ะ